ชาวนา ดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคียวช
ลูกา ไปให้หลายคราไม่คลาจะทำยัง ให้ละทม ต่อหลายวันเฝ้ารอติดต่อไม่ได้ ทำให้ที่รักที่พูดจากปากยังรักอยู่ไหม ห่วงกันนักเนื้อที่รักของเธอคิดถึงจะตาย ลาก็ลอยล่วงไป
คุณเธอดูอะไรสวัสดีคนด้านหน้าเธอมาดูฉันเจ้านู่นน่ะ มาเลยอ่ะ เชี่ยอ่ะ นี่ทุกตอนเย็นนะครับเดี๋ยวพวกนี้จะร่วมทำกิจกรรมแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูการแสดงโนราตัวอ่อนด้วยอย่ารีบกลับ เอาให้ดำยิ้มควันยังไม่ออกทีไม่อ่านยิ้ม เออ อ่ะเออไม่ต้องถามว่าเพศไหนนะครับด้านหน้านะ นะครับเดี๋ยวลองดูลีลารำของเขานะครับ ยิ้มเลย ช่วยตบมือดังๆอีกสักครั้งนึงครับ โอเคนะครับ โนราทุกตอนเย็นนะครับเป็นขาน้ำขาข้าวนะครับ ถ้ามาไปเลขการฝึกซ้อมของเขาได้นะครับเขาจะซ้อมอยู่ใน โรงเรียน รักนานาโองาม โองามเอ่ยอยากจะเหลือ ยิ้มช่วยช่วยหลกยิ้มช่วยช่วยวุ้นเส้นยิ้มช่วยช่วยที่วุ้นเส้น ตัวเลข หกสิบแปดครองราชาติก้าวไกลจะเปรียบใครในโลก ยิ้มไปลูก ตอนโตนะครับนี่ผมนี่อนุบาลหนึ่งปหนึ่งนะครับกำลังมาไหมนะครับเหลือมัดซ้อมการแสดงนะครับ ในพวกนี้ นะครับ สามารถรวมร่วมสมทุนกันได้นะครับให้เด็กเหล่านี้ได้ทำกิจกรรมดีๆ เอ็กซเรย์แล้วทุกคนกับพวกนี้ ไอ้ที่น้องพันไม่ได้ไม่ใจใส่นะครับปีมันอ้วนเกิน น้องค่าสั้นยังอยู่ตอนหนึ่ง มามันลอยน้ำได้เหมือนเรือได้ที่หนึ่ง ได้ไประดับประเทศนะตบมือให้ที่ครับ ความ เออนี่ช่วยนะครับช่วยมาแต่ยืนอยู่คนเดียวการที่เหยียดก็อย่าร้องค่อยเลยตามตกใจตาย นะครับอ้วนทำได้ นะครับสามารถทำได้ตัวเล็กก็ทำได้นะครับอ่านี่ท้องคนนี้แฟด เอาแฟดแฟดออกมาบุกโม่ออกมา อ่าสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะเอานะครับมันขอเดียว อืมตามไปลำพุงมาต้านนะลูกปาม ลำพุงมาต้านเพลงขึ้นเดือนให้นะครับเป็นเพลงบังคับเอายิ้มเล็กที่สุดในบรรดาที่ประกวดนะครับ ต้องยิ้มนะครับระบบมาต้านต้อง
ปีจะตบจะตี จะตบตีเออจะตบจะตีหรือจะจะนะ จงรักษากันไม่มัน ไอ้ร้องเรา มันนังนักลอยร้อน
สามารถร่วมบริจาค เทศบาลหมู่บ้านเข้าแก่ ตั้งโรงเรียนนะครับ
คิดไปแล้วใจละเอียอยากหาเมียในวงลำวง แต่ที่รักการดา ห้ามตาที่แม่ขวัญใจ คืนนี้ฉันมีความสุขสนุกลื่นเริงคือใจเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวขอลูกสะใภ้ให้แม่สักคนหาลูกสะใภ้ฝากพ่อสักคน
อกหักเขาแล้ว เจ็บไหมล่ะหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอ ให้เรามันแสหาเรื่อง เธอไปตั้งสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม